สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องทั้งลาวและทั้งไทยต่างประเทศจ้ะพี่น้อง มาจ้ะกินข้าวกับก้อยหอยจ้ะพี่น้อง มุมเก่าและมุมเดิม <laughs> มุมเก่าและมุมเดิมจ้ะพี่น้องผักกับเฮาก็สิมีบักถั่วแล้วก็ผักสะระแหน่บักเขือจ้ะโอ้ยมามาเฮาอีกแล้ว <laughs> ขอโทษขออภัยเลยจ้ะพี่น้องเสียงหมา มีผักชีลาวนำจ้าพี่น้องผักเต็มถาดล้อมคือเก่า มื้อนี้ใส่จานจ้า ก่อนสิกินออนก็ขอบคุณพระคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องออนขอบคุณหลายๆจ้า แล้วก็ออนก็ขอโทษหลายๆเลยมื้อนี้ออนบ่ได้ไปหาพี่น้องเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อยแฮง <laughs> ลูกชายนอนก็เลยนอนนำลูกชายเมื่อยหลายจ้ะพี่น้องเดี๋ยวออนสิไปหาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ออนก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ออนบ่ได้ไปหาเนาะ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะอันพี่น้อง อ่าคนเก่าที่มาคอมเมนต์กันเนาะออนก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ออนบ่ได้ไปหามื้อนี้เด้อจ้ะออนขอโทษขออภัยหลายๆเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย มาจ้ะลงมือเลยจ้ะพี่น้อง เมื่อยหลาย <laughs> บ่ได้ไปหาพี่หาน้อง อัน พี่น้องเก่าเนาะที่เฮาเคยไปหากันนะที่ออนบ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะ เมื่อยหลาย หอมข้าวคั่ว อันนี้หอมแดงพี่น้องเอ้ย ทีมงานหอบสารมาแล้วมาเฮาแล้ว แซ่บๆเด้อพี่น้อง ก้อยหอยก้อยหอย เมื่อยจนเพลีย ลืมบักพริกนี่พี่น้องเอ้ย อืม บักพริกสวน พริกขี้หนู บ้านออนเอิ้นบักพริกขี้หนู เสียงน้องพอดพอเพิ่นเอาอาบน้ำ อาบน้ำอยู่ข้างนอก อืม หมาก็เห่าเห่า หมาเห่าแล้วพี่น้องเอ้ย เห่าทีมงานหอบสะอาด <laughs> ว่าแล้วก็คิดฮอดเพิ่น มาแล้วก็โซคุยกันอมแอมอมแอม ทีมงานหอบสะอาด คิดฮอด บ่ได้ลงคลิปก็คิดฮอดบ่ได้เว้าบ่ได้คุย
มันแดงมัน
พอกับลูกจะแม่นหยังเด้เนาะ
พอแล้ว แรงเลยยังอยู่บ่สบายสบาย
ฮะ
พอแล้วพอ มากินนะ
บ่พี่ละ ย่านสองพ่อลูกเดินผ่าน <laughs> เพิ่นอาบน้ำ เอาบ่วงมาสด คำเขาคุยบ่คัก แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้กินโดนนะ ก้อยหอย บ่หยาบเลยพี่น้องเลย ผู้เรียกกรุบกรุบ เฮาต้มเฮา ต้มบ่ล้น แม่ น้องพรอาบน้ำเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ก็ไล่คลิปแล้วลูก อืม อืม คันเฮาต้มโดนมันสิหยาบอันนี้เฮาต้มซ้ำมันสุก จักเล็กจักหน่อย ต้มไปโดนสิหยาบ สำหรับคลิปนี้ออนก็จะได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยที่เขามากดติดตามให้เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปให้ออนเนาะออนก็ขอบคุณหลายๆจ้า อัน พี่น้องถ้ามื้อนี้ถ้าเดี๋ยวออนไปหาเลยจ้าพี่น้องจ้า ออนต้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้าที่บ่ได้ไปหาสิไปหาแล้วมื้อนี้กินข้าวแล้วก็สิไปหาพี่น้องเลยจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย